กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่ สามสิบ วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองห้าหกแปด คมสัน สุดแก้ว สามสองสี่ วันนี้วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองห้าหกแปด วันที่ สามสิบ ข้าพเจ้านายคมสัน สุดแก้ว ถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา ในครูบาอาจารย์ทั้งหลายของจริง ข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่ออักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง มุนิพุทโธ คุเนหิทะระมโนทานิ ปรมีหิจติสติยาวชิวัง อหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปุชิมิ รัตนตยหัง เอ รัตนตยังธัมมังจารามิโสตินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตตรคเชนตุเทวตา สัทธัมมังมุนีราชสะสุนตุสักขโมกถังสักเคกาเมจรุเปสิริสิกขะรัตตเตจันเลเกวมณีทิเปรเทจะ คาเมตรุณาคเนเคอทุเขเตภุมาจยันตุเทวชราธาราวิสเมยักขะคันธปานาคาติทันตาสันติเกยังมุเนวะระวจนังสัตโวเมตนันตุธัมมัสสวนโกรยัมพนาตาธัมมัสสวนโกรยัมพนาตาธัมมัสสวนโกรยัมพนาตา บทที่สิบ บทสวดปุพพภาคนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนาปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวชินะโสติมิโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวชินะโสติมิโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวชินะโสติมิโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนพุตตะสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีลทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนยวหังสัมมาสัมโมสลิตะวัตถุวิเศษกุตังอัญโญญาณยุตตคุณ โยควะสปวัตตังอสุเมตยัมมหิปีตเถวยถาอิทัตติทันเตเอกังวินาตถิตาเรสมะสัมภเวนะโลเกกทาจิจะจีเรนจะปตุภูตังกปีระยาน วิสยังอติตุตสัทถัง วิญโยหิปณิตะชเนหิ วิชันหารูปังโลกัมมหิเกหิจิกฐานจุปะ ลัพพนิยังเกสันจิสุทถุวิธิตังคุณกายตายนาเมหิเยวะชนะตายสุวิสุตัมปิธรรมุปสตังมนสิสุทธปัสสาทฐานังปุญญัตถิกานมัสมุตตมะปุญ ยนะภูมังทุกขาปโมจนะมุขสารนังคตานังปุชฌะเหสุปรมัง อภิปูชเนยังนิพพานัสสิจิกริยายุปนิสตัจยถังสัมมากิเลส มะละโสธานาสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสะละเอกุสะเลเหสุ เอกุสะเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสนังคมนิยาคมนียะเมวะตัสสมาหิตังติรัตนังสรนังคตมหะ รตินทิวังคณเนสุนัมมัสสมนาปูเชมะจาปิสัตตังสุปะสนจิตาตถานุปาริจ จริยาตถารตาจะปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสัทธปิสุวัติโหตุโย เจทะธัมมวินะยัมมหิปะมานะภูโตโลกุตะราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยจยายะอายมปิโหตุวัตถุตเยปาริจิโตสุปัสสาทกาโร บทที่แปดนมการสิติกถาโยจกุมาโมหะมลาปกัตโถสามังวุพุโทมุคุโต เอสุกโตวิมุตโตปาสัพปสาวินิโมจยันโตปาเปสิเกมังชนะยังวินยังพุทธังวรตังเสือสานมามิโลกัสสะ นักถันจะวินายัสกันจะตันติยสาเตเชสิทธิโหตุสัพพันตรยาจะวินาสเมนโตสัทธโมชโชโยวิยะตัสสะทัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมคังนิยนิโกธรรมะทรัสสะธารีทาตาวุโหสันติกโรสุจิโนธัมมังวรตังศิรสานามามิโมหปะทะลังอุปสันตทาหังตันติชาเตตเชยสิทธิโหตุสัพพันตริยาจะวินาสเมนตุสัทธัมม เสนาสุขตา นุโคโยโลกัสสะปะปูปะกิเลสะเชตาอสันโตสยังสตินิโชยโกอิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิจิตังกโรติสังฆังวันตังศิรสานามามิพุทธานุภาพุทธังธรรมสีละทิฏฐิงตันติเชสาเตเชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาศมินตุ บทที่แปดบทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกาคาถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนโมอุตตะธัมมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนโมโอมาตายารัตถสะรัตนยัสสะสาธุกังนโมโอมัตกาติตสะตัสสะวัตถุตยัสสปิ นะโมกาลปภาเวนะวิขยตุปทวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลสัตเตชินะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสุตเอวเมสตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหติกเปวสุตมิงมหาวเนเมเอวมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะตติมจามัตติหิมภิกขุสติหิตเปวะอารันเตหิทัสหิจุรตุหิตตยโพเยนะตนิปติตาโหติภวันตังทัสสานายภิกขุสังฆจะอนุโขจตุนังสัทธาวสกายิกนังเทวนังเอตถะโหเสยังโขภควาสักเกสุวิหรติกปีละวัตุสิมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะตติมจามัตติหิภิกขุสติหิตเปวะอารันเตหิทัสหิจุรตุหิตวตยโพเยนะตนิปติตาโหติ ตัพพวันตังทัสสายนายภิกขุสังฆจะยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเจเกปจเจกาถาปสยามติอนุโกตาเทวตาสยตปินะมะภะวะปุรุโสสมิตังวปังปัสสะระยะปัสสะตังวปังสมิเจเอโมพุทธาวาเสตุเทเวสุอันตริตาโพโตปโต ไอปุระโตปโตระหังสุอัตถโกตาเทวตาภวันตังภวเทวาเอกัมตังอัตถโกเอกัมตังทิตาโกเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอปสิมหาสัมโยปนะสมิงเทวกยาสมังคตาคตมหาอิมังธรรมะสมยังทักิตายโยปราชิตาสังคติอัตถโกปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอปสิตัสสะภิกขุสมาทังสุจิตังอัตโนชุกกามะกังสุสาระเทวานิตานิฆเหตวิเหตวะอินทรียานิรขันติปนิตาติอัตถโกปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอปสิเจตวา คีลังเฉลวปริคังเหนะคีลังโอหันจะมะเมเชเมชาจเตจนติสุธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติอันถโกปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอปสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเถนะเตขมิสันติอปายะภูมิงปหายามนุสังทีหังเทวกยาเอ เทวกยังปริปริสินติอันถโกภควาภิกขุมันเตสิเยภูเยนะภิกเวทัสสรุวัฏตุสุเทวตาสนิปติตาหนเตสถาคตังทัสสะยนายภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกเวอหิสุงอติตปัฏฐานังระโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังอิทปรมาโยวะเทวตาสนิปติตาอหิสงสัยยทวิมหังเอตระหิเปเยปิเตภิกเวภวิสันติอนาคตปัฏฐานังระโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังอิทปรมาโยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติสยทปิมหังเอตระหิอาจิคิสมิภิกเวเทวกยเทวกยนังนามนิ กิตเยสิมิภิกเวเทวกายนังนามานิเทสิสมิภิกเวเทวกายนังนามิตังตุนาถาสาธุกังมนสิโกทะปฏิเสมิติเอวมัตติกุเตภิกขุภควโตปัจจโสโสภควายตถวจะ ทิโลกามนุกสมิยถาภูมาตสติตาเยเสตาคิริปหังเอคิปลังปิหิตตาสมัยตาปุถุเสวะสัลลินาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตัมนาสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาปิญโยปจิตติยตวาวันนี้กปิโลทเวตโตมิยิสถาสาวเกสนะเตเนวกยาภิกันตาเตวิชนะถาภิกขโวเตจาตปะมุสุตวะพุทธศาสนังวิเตสัพพตุยนังอมนุสานัทัสนังอภิเกสตมัตถุอัสหสังอัตสลิงสตังเอเกสหสนังอมนุสานัมปัสสงอภิเกนะตมัตถุนิสาสภาพตหุตัญจสพังพิญญะ วะคิตวาจักุมาตโตมทิสถาสาวเกสนะเตเทวกยาภิกตาเตวิชนะถาภิกโวเยวหังคิตยิสมิคิริหิโลปุสุสัสสาวะขาภมกปิโรวาอิติมตุชุติมันตวันนวตยิสติโนมัทธมนาภิกังพุนังสัมปิติวนังจะสาสายมตายขานาตุเวโนอิติมตุชุติมันตวันนวตยิสติโน มัทธมนาภิกังพุนังสัมปิติวนังสาตากิลาติสาสายขานาตุเวโนอิติมตุชุติมันตวันนวตยิสติโนมัทธมนาภิกังพุนังสัมปิติวนังอิเจเตโสรสสายขานาตุเวโนอิติมตุชุติมันตวันนวตยิสติโนมัทธมนาภิกังพุนังสัมปิติวนังเวสามิตามัญจสตายขานาตุโนอิทิมโตชุติมโตนวตยิสติโนมัทธมนาภิกุมพุนังสัมติวนังกุมโรเรหโกเวปรสานิเวสนัมโยนังสัตตสังยนังปโยปติกุมโรเรหโกสุปคาสัมติวนังปุริมันจสังปุริมันจติสังราชาทตาโลตุปราสาสติคณคณปนังทิติมหาราชยสติโสพุทธปิตตาภาวนามาภลาอิทิมโตชุติมโตนวันโตยสโนมัทธมนาภิกุมพุนังสัมติวนัง ทักขินันจัตติสังราชาวิรุณโหตปัสสะสยิกุมพันนังทิติมหาราชยสติโสพุทธปิตตะปะเอพุทธปิตตาภาวนามาภลา อิทิมโตชุติมันโตวันนวตยิสัสสิโนมัทธมนาภิกุมปินังสมติวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโกปสันตตินาคนังทิปติมหาราชยสัสสิโสพุทธปิตสะภาวทินะอินทนามามะพลังทิมโตชุติมันโตวันนวตยิสัสสิโนมัทธมนาภิกุมปินังสมติวนัง อุตรัญจติสังราชาวิกุโรตปะสาสติยคนังปิติมหาราชยสัสสิโส พุทธปิตสะภาวทินามามะพลังทิมโตชุติมันโตวันนวตยิสัสสิโนมัทธมนาภิกุมปินังสมติวนังปุริมัสสิสังนัตตาละโททักวินาวิรุณโกปชวินาวิรุโกกุโรตอุตรังสังจัตตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทละมานาอาสองตัวนี่ก็ปิดแล้วว่าเวเตสังมยุนุสา มายวิโนทัสสะกวนจะนิคัสถามมายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจุโตธาจันทโนกัมมะเสตุจกินุคันทุนิคันตุจปนาโทปัมโยจะเทวตุโตจะมติลจิตตสโนจักขนภูนโรราชาชโนตโพ อาคูปัญญาสิโหเจวติมพลูสุริยะ สุริยวัจสาอิติเจญจาชโนคันธภาสาริชิมนธรรมนาภิกุมพินาสัมตินังอาถาคุณวสานาคเวสาลาสหัตตจกากัมพตลาคุปยคาสายติพิยานาสสารธาจากุณคายสัสสิโนเอดวนมหานโกสปะคสมิตินังเยนะคราเจสาสาหรติทิปาทิชาปะคือวิสุทธิขุเวหายสาเต วนะ มนัมัชฌปตาอิจิตราสุปนัยเตเตสานามัง อภยันตทานะชานะมาสิโสมันโตเขมกาสิพุทโธสนายุจาหิปยันตานาคาสุปนาธนมกังสุปทัง ชิตาวิหาเตนะสุปทังสุรสิตาปัตโลวัสวัสเตอิทิมโตยุสัสสิโนกัสสันธรรมะสมาอตุลาธนเวคสาวิปจิตติสุเจ ติติจัปปะหะโทนมุจิตะสห สตัญจะปริปุตนังสเพเวโรจนามกาสานิตวาพลิงเสนังลาหูพัทมุปักมุเมตมโยธานิพันตเตพิกุนังสติกุนัง อาโปจะเทโวเออาโปจะเทวปฐวีจัตเตโชวโยตถาคโมรนาวรนาเทวาโสโมจยาสสาสะเมตตากรุณากายกาอคุเทวายะสเสโนทัสเตทถากายตเป็นนันตวิโนอิทิมโตชุติมตนโนตยสัสเสโนมรมนาภิกุมพินาตติวนังเวทุจเทวาตาลิสะอาจจะอัตมาจุติเวยามาจะได้สุเปสายวัจจันทุกุปกตาตเยสุมิสัสเสวะโตเรียมุขเลกตัดนักตานิปลักตวาอากุมนาลากาวัสนังวัสวุเตโตสักกุปกาปรินโททัสเตทากายตเวนะตวิโนอิทิมโตชุติมตนโนตยิสัสเสโนมรมนาภิกุมพินาตติวังอาถาคนสัพพุเทวาจามกิ จาลมกิมักสิกขิสิขาเรวะอริทกาจาโรชาจะอุมาปุพานิพาตโนวรณาสหัตธรรมาจะอสุตาจะเนชกาโสระยะรุจิลาอากัวกัววาสันเนติโน ทัสเตทถากายาสเพนะโตเวโนอิทิมโตติเชเตมโตวันโนตเยสสิโนมัทธมนาภิกขมุพินาตตินัง สมนามหาสมนามนุสามนุสิตมาคิทามสเวกาอากูคูปสิกาถาโคโยเทวเยจลุตวาสิโนปะคามหาปะคาอาคุเทวายสโน ทัตเตเตตถากายาตเป็นนะตวิโนอิทิมโตชุติมันตวันนวตยิสสิโนมัทธมนาภิกุมิสติงนังตุกากโรมหารุณาอาคุเวคานาสาทหโหตาสากายหาปงขาคุเวจักนาธรรมตาหกจามิสกาจยสโนยังอาคับชโนยุติถาพิสติทัตเตตถากายาตเป็นนะตวิโนทิมโตชุติมันตวันนวตยิสสิโนมัทธมนาภิกุมิสติงนังคิมิเขมียรุตายามกตกาจยสเสโน ตัมพิตกาลมติทโจตินามาจาสวานิมนะนิมมานติโนอาคูอาถาคุปตนิมิตาเสติเตถากายาตเป็นนะตวิโน อิทิมโตชุติมันโตนวตยิสสิโนมัทธมนาภิกมุงภิกนังสัมติวนัง สัจเจเตเทวนิกยาสพเพนันตวนิโนนมันวเยนะอคจุงยิจันเยสติสาหปุชติมัคคิรังอคตินมานาตวังทักเขมโมคตาลังนาคังจัตังวะอติตาติตังตุพรหมาปรมโต ปรมโตจะปุตตะไอทิมโตสหะตนังกุมโลติสุจจสปะคาตมิติวนังสาสภามโลกนังมหาปามพิติติอุปปโนชุติมันโตสมกโยยสติโสทัสเสสะอิสระอาคุปเจกวาสวติโนเตสัญจมัจโตอาคาลิโตปริว ปริวาริโตเตจะสเพพิงติตินเตเตเวสภามเกมาลเสนาภิกเวปัสสกนาสามันทิยังเอถาคันธาพนาธาเขนาพนะมุ มัทบุเอธามัตุโวสมันตาปริวาริทะมาโวมุนจิทาโกยินังดีตีตถามาเตโนกนาเสนังเปตยิปณินาตละมาจัสสลังกตวนาเพระวังเอถาปวสกุเมโคทนันโจสวิโจโกตถาสุปจุทวติสังกโทอสยังวเสตัญจัสสะพังอภิญญาวะวะกิตวันนจุโกมันตโตอมตยิสถาสาวเกสารเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชนาถาภิโก เตจะตปะมุมกนงตาพุทธศาสนังวิตละหิปกมงนิรักสังมะเปลี่ยนชยงสเพวิชิตาสังขมาพิยติตายสติโนมุทันติสาปติหิสาวคติชเนสติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตังอเสวนาจะพระนังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนิยานังอิตัมมังคตมังปฏิรูปปเทสาวโสจะภะไอปุเพจะ จะกตันปุญญาตาอัป อัตตสัมมาปณิติจะเอตัมมังคตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคุตมังมาตาปิตุอุปฐานังปุตตะ ปุตตะทารสะสังโหนากุลาจกรรมตาเอตัมมังคุตมังทานันจะธรรมธรรมจริยาจะยาตา ยาตกานันจะสังโหอนา อนวัชนิกัมมานิเอตัมมังคุตมังอารติวิรติปปามัชฌปนาจะสัญญโมอปปะมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคุตมังคารโวจนิวโตจะสันตุติจะกตัญญุตากะเลนะธัมมสวนังเอตัมมังคุตมัง ขันติจะโสวจตตาสมะนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากัจฉะเอตัมมังคุตมังตโปจะพรหมจริยันจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสิกริยาจะเอตัมมังคุตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยสะนกัมปติอโศกังวิราชังเขมังเอตัมมังคุตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธมปริต ปราชิตาสัพพัทธโสถิงขยติตันเตสังมังคุตมันติ บทที่สองบทสวด รัตนปริยังกิจิวิตังอิทวาหดังวาสักเกโสวายังวัตนังปณิตังนันโนสมังอาทิตกถาเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังมณิตังเอเตนะสเจนะสุติโหตุ ขยังวิราคังอมตังปณิตังยทัชชนาคาสกยมณีสมาหิโตนเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังมณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริววันนยีสุจิงสมาธิมานันตะริกัญยมาโหสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังมณิตังเอเตนะสัจเจนะโสติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสถาตาลิเอตาลิยุคานิโหติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกอิเตสุทินานิมะพลานิอิทัมปิสังเครัตนังมณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามะนะสาทะละเหนะนิกามิโนโคตมะสาสนัมมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหารัธามุทานิพุติงพุชฌมนาอิทัปปิสังเครัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะโสติโหตุ ขีนังปุรนังอวังนัตถิสัมภววังวิรัตตจิตตายติเกภวิสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายถายัมปฏิปุอิทัมปิสังเครัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะโสติโหตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสาสวัคอัตตาหเวชิตังสโยยาจายังอิตราปชาอัตตทันตัสสะโปสสานิจังสัญญาตะจาริโนเนวะเทโวนะคันธโพนะมาโรสหพรัมนาชิตังอัปปชิตังกยิลาตถารูปสะชันตโนบทที่สิบสี่บทสวดเกตปุตตสูตรภัสสิตมิทังเตนะภควาตาชนะตาปัตตาอาราหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเห มาอนุสัมมาวินามาปารัมมะปะรยมาอิติเกรายมาปฏิ ปิตะ กะสัมปทานินามาตกะเหตุมานยคาเหนามาอากา รปริวิตกเกนะมาทิฏฐินิชานคันติยามาภัพพะรูปตายมาสมโนโนครุยธาตุเมเหอัตตนาวะชนยถอิเมธัมมาอกุศลอิเมธัมมาสวัชอิเมธัมมาวินยูครหิตอิเมธัมมาสมตตาสมาธินาอหิตยะทุกขายสวัติอัฏฐตุมเมเหปชะเหยยถายถาตุมเมเหอัตตนาวชนยถอิเมธัมมากุศลอิเมธัมมาอนวัชอิเมธัมมาวินยูปัสสถะอิเมธัมมาสมตตาสมาธินาอหิตยะสุขายสังวรติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปชะวิหารยถติ บทที่สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตะมัปปมายุงชรุปนิตตะนะสันติตานะอิตังพยังมรณีปิขมโนปุญญานิกยิลาถสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตปมายังชรูปนิจสะนะสันติตานะอิตังพยังมรณีปิขมโนโล กามิสังปชเหสันติเปโกโยธากายนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมโนปะก โรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจิโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจิเนนะทุกติงคจติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพิทติตุเกเอสัมมคูวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพิทติตุเกเอสัมมคูวิสุทธิยาสัพเพธัมมานะ อนัตติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพิทติตุเกเอสัมมคูวิสุทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอปันนกชาดกอปันนกัฏฐานเมเกตุติยังอโหสกิกะเอตะทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปันนกังพหุงเวสนังยันติ ปัปพตานิวนานิจะอารามรุขจตยานิมนุสสาพยันตจิตาเนตังโขสนังเขมังเนตังสนโนตมังเนตังสนมาคมะสัพพทุกขปมุตติโยจัพพุทธันจะธัมมัญจะสังฆัญจะสนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญาย ปัสสตังทุกขังทุกขะสมุปปาทังทุกขสะจะอติกมังอริยันจะอัฏฐังคิกังทุกขุปัสสมันคามินังเอตังโขสนังเขมังเอตังสนมุตตมังเอตังสนมาคมะสัพพทุกขปมุจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอนาติตังเอยติตังนาวาคเมยะนปฏิกังเกียนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถติตัปปะหินันตังอัปปนัญจะนานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วและสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่มาถึงปัจจุปนัญจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังเอรังอสังกุปังตังวิธานะรุโรเหก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงจะพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอาเชวกิจต กิเอกิจจะมาตปังโกชัญญามะนังสเวพึงทำความเพียรเสียเดี๋ยวนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาคำว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาระมาตา วิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะ ตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตสุมินตุ เอมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวัน และกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปด บทสวดพิณ ปัจจเวกขณปาฐะชราธัมโมมหิช รังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยะไอพยาธิทิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ตาเพเหเมปิเยเห มะนาเปหินานาภโววินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสโกมหิกัมมะทายโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัม มะปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสมิกัลยาณังวาปปะกังวาตตะทายทาไอทายโทภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทหรือคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหอภินังปัจจเว ขีตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยุชนา คาถาทุกขปตาชนิทุกขพยปตาชนิพยาโสกปตาชนิโสกาโหตุสปีปิปนิโนเอตาวตาจะหัมหัมเหสัมปตังปุญญสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพปติสิทธิยาทานังทัทานตุสัทธายเสรังลังตุสัพพทา ภาวนาพิรตาโหตุขเจนตุเทวตากตาสัพเพพุทธาปตาเสกนันจะยังพลังลาตานันจะเตเคนะละขมัทมิสัพโส บทที่ ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินโทเปกะเลพุทธิเกลเต็งติงแต่ธรรมทานินะพ้นตุปุชิตาสติงโลเตทวิหารคตเทระจมัชชานวกาจปิโกสารามกาธนปฏิอุปาสกาคามเทสันนิขมาจะอิสราสัปปนพุตตาสุกิตาพุตุเตชาลาพุชาเยปิจานะสัมภวะสังเสริชตาปะอทโวปณิกายในกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิตุกาสากโรสังขยังสาตุจิลังคตังธรรมโมธรรมทาราจปุกราสังโฆโหตุสมะควะอัตยะจหิริยะจะอเมระคตุตตโมสพเพปิธรรมจริโนทุถิงสัพปปุญญามะอาธรรมเมอริปเวทิเต บทที่ ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคถา ปุญญสิทธานิกตตะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจภคิโนโหตุสตานันตปปานกาเยปิยาคุณวันตาจะมหังมาตาปิตาทโยติฏฐาเมจายติฏฐาวาอัญเยมัจจตะเวริโนสตาติตันติโลกตมิงเตปุมาจตุโน จตุโยนิกาปัญเจกะจตุเวกุเอตุโวการาสังสรันตาภวะภเวยาตังเยปฏิทานเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเอวังอะเตสังนิเวทยุงขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนบุญแห่งข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้ทำในวันนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในเมืองสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ทั้งที่อยู่ อยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ขอสัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดและสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสัทธาหุนตุอเวราสุขาชีวินเอชีวิโนเขมมปทันจะปปนตุเตสัตตาสิจตังสุภาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงทางเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์นั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยคุณสัตยาบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถา พระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมโกโทเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาแก่สวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนุโมทนาแก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ